วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์เคสของคุณซันเนาะคุณซันเนี่ยมาปรึกษาทำจมูกนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของจมูกงุ้ม แล้วก็จมูกตรงปลายเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้พอจมูกดูงุ้มแล้วก็ดูยาวเกินเนี่ยทำให้หน้าดูมีอายุนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจมูกเนี่ยไม่ได้รูปเท่าตามที่ต้องการนะคะ ก็เลยมาปรึกษาเนอะเนื่องจากว่าเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับโครงสร้างค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะปรับปลายจมูกให้มันเหมือนเชิดขึ้นเนาะร่วมกับลดกระดูกฮัมนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเนาะเราก็เลยปรึกษากันแล้วก็ตัดสินใจจะทำเป็นวิธี Open Rhinoplasty นะคะ ก็คือการทำจมูกแบบเปิด ร่วมกับใช้กระดูกอ่อนซี่โครงในการปรับโครงสร้างทั้งหมดนะคะ โดยเราก็จะใส่กระดูกอ่อนตรงบริเวณฐานจมูกนะคะ เพื่อปรับปลายจมูกที่งุ้มเนี่ยให้ตรงขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการยืดแกนกลางจมูกร่วมด้วยนะคะ ร่วมกับการตัดกระดูกฮัมบางส่วนนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเสริมด้วยซิลิโคน แต่ด้านปลายทั้งหมดเนี่ยเป็นการปรับโครงสร้างด้วยกระดูกอ่อนค่ะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าจมูกมีมิติมากขึ้นนะคะ คมมากขึ้น จมูกได้สัดส่วนมากขึ้น ความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ